สวัสดีค่ะ เจฟามาแล้วค่ะ
ดั
ไม่มีค่ะ กระดาษค่ะ
น
กระดาษค่ะ ไหนทำตาหวานสิคะ ทำตาหวาน อุ้ยอุ้ย หัวเราะ <laughs> ร้องไห้
นี่ไง
แงแง ระวังตกค่ะ ขึ้นมาทำไมคะ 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 กระดาษค่ะ กินอะไรคะ เจฟากินอะไรคะ ขึ้นมาค่ะ กินอะไรคะ อร่อยไหมคะ ยำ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  <laughs> ยำ ตัวป่วนนะคะ นี่ตัวป่วน เจฟาจ๋า รายงานตัวด้วยค่ะ รายงานตัวด้วย 1 ขวบ 7 เดือนค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยหัวเราะค่ะ ไม่ต้องปีนนะคะ เดี๋ยวคุณตาจำมาแล้วนะ คุณตาจำบอกใครดื้อจับไปด้วยนะคะ จับไปไหน จับไปทุ่งนา จับไปทุ่งนา ไม่ทำค่ะ ไม่ทำ โอ้ไม่ต้องปีนนะ ไม่ต้องปีนนะ ป๊าป๊ามาแล้วนะ แมวป่าร้องยังไงนะ แมวป่าร้องยังไงคะ แมวป่าจะกัดก้น เด็กดื้อใช่ไหมคะ กัดก้นเด็กดื้อ กัดก้นเจฟาใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ เบบี เบบี อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อุ๊ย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  เย็นสบาย ได้ยินเสียงโมบายไหมคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เย็นสบาย อุ้ย อร่อย อร่อย ไม่ต้องปีนค่ะ ปีนทำไมคะ มันจะตก โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ คนดื้อหนอ โอ้ยหนอ ทำอะไรคะ แต่เสียงหมาอยู่ไหน ขยับมาสิ ขยับมาสิคะ เสียงหมาอยู่ไหนคะ เสียงหมาใครคะ มันจะตกค่ะ มันจะตกค่ะ